ที่ ALLWELL นี่ก็ ตอบโจทย์ แล้วก็ดูมีความสวยงามเข้ากับบ้านได้ดูไม่ได้เป็นเตียงผู้ป่วยอะไรเงี้ยมันกลมกลืนทั้งฟังก์ชันทั้งดีไซน์ แล้วก็มั่นใจใน ผลิตภัณฑ์มอเตอร์หรือว่าการดีไซน์ของทางยุโรปเขาปุ่มที่ล็อกล้อนะคะ มันดูเรียบร้อย แล้วก็เก็บงานโดยที่มองไม่เห็นว่ามันเป็นลูกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าก็ได้รับการ ตอบมาอย่างเร็ว ให้คำแนะนำเบื้องต้น มาอย่างดี และเชิญมาชมที่โชว์รูม ซึ่งพี่ก็คิดว่าการที่จะซื้อเตียงอะไรแบบที่มันสำคัญสำหรับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะไปดูด้วยตาของตัวเอง แล้วก็น้องๆที่สตาฟนะคะก็ดูแลเป็นอย่างดีในทุกๆรายละเอียดนะเจ้าหน้าที่ติดตั้งยิ่งก็ดีด้วยค่ะ เพราะว่าบอกโทรมา แทบจะทุกระยะนะคะ แล้วก็ มีการขออนุญาตเข้ามาวัด พื้นที่ที่จะจัดส่งจริง เช่นในลิฟต์ในอะไรที่เป็นคอนโดนะคะ มันมี ขนาดของเตียงจะสะดวกเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการเตรียมการได้ดีทีเดียว คิดว่าในระยะยาวคงคุ้มค่าคงใช้ได้ไปอีกหลาย น่าจะเป็น 10 ปีนะคะ